และจำนวนของการระบาดตรงนี้ยังเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อย่างน้อยสำนักวิจัยเศรษฐกิจไทย2แห่งชื่อดังนี่นะครับออกมาหั่น GDP ไม่พอยังชี้เป้าแต่ละหลายอย่างให้เห็นอย่างน่ากลัวโดยเฉพาะศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ครับหั่น GDP ประเทศไทยลงถึง 1% มาเหลือเพียงแค่ 0.9% และกำลังบอกว่าการบริโภคภาคเอกชนจะเสียหายถึง 700,000 กว่าล้านบาทนะครับศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์นี่นะครับคือชื่อเต็มก็คือศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจธนาคารไทยพาณิชย์เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า EIC ซึ่งศูนย์ EIC นี่ก็มีการทำบทวิจัยอะไรออกมาต่างๆอย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงก็คือว่าเขาหั่น GDP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้มองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะโต 1.9% แต่ว่าดูจากปัจจัยที่ต่อไปจะพูดให้ฟังเนี่ยไม่ไหวฮะโตไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปฮะก็เลยต้องหั่น GDP ตรงนั้นถึง 1% ลงมาเหลือแค่ปีนี้จะเติบโตเพียงแค่ 0.9% เท่านั้นเอาละทุกสำนักมองตรงกันก็คือเรื่องของการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียที่มีพลังและสรรพกำลังแรงขึ้นอยู่ตลอดเวลาจนตอนนี้กลายมาเป็นสายพันธุ์หลักในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าตอนนี้การบริโภคของเอกชนเนี่ยถูกกระทบอย่างรุนแรง ใช้คำว่ากระทบอย่างรุนแรงในไตรมาสที่ 3 อย่างชัดและการบริโภคของเอกชนจะไปฟื้นตัวในช่วงปลายปีซะด้วยซ้ำไปนะครับจุดหนึ่งที่เห็นว่าการกระทบอย่างรุนแรงนั้นเนี่ยนะครับก็มาจากเกี่ยวกับเรื่องของ 1. สถานการณ์การระบาดซึ่งศูนย์นี้เชื่อว่ายังไม่น่าจะลดลงได้ภายในระยะเวลาอันสั้น 2. การเร่งฉีดวัคซีนที่ล่าช้าซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากเทียบกับแบบวันต่อวันหรือมองไปอีกประมาณ 6 เดือนข้างหน้าการที่จะเข้าเป้าให้100 ล้านโดสนั้นกับกำลังฉีดในแต่ละวันซึ่งยังเจอโรคเรื่องกันอยู่เนี่ยนะครับยังเป็นประเด็นปัญหากันแบบชนิดที่ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะถึงภูมิคุ้มกันหมู่ได้หรือไม่นะครับสิ่งที่มองต่อไปเนี่ยศูนย์ EIC เนี่ยมองว่าเขามองอย่างนี้นะฮะเขามองว่าต้องใช้เวลาถึงช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนจะได้เห็นตัวเลขประเทศไทยลงเหลือต่ำกว่าวันละ100 รายต่อวันท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้เลยนะฮะศูนย์วิจัยของ EIC บอกงี้ละต้องรอถึงสิ้นพฤศจิกายนถึงจะเห็นตัวเลขประเทศไทยติดเชื้อต่ำกว่าวันละ100 คน ตอนนี้เรา 14,000 กว่าคนไอ้ขั้นจะลดเหลือแค่100 คนเนี่ยหายไปไม่ต่ำกว่า 14-15 เท่านะครับว่าการที่เขามองอย่างนี้แสดงว่าต้องใช้เวลากว่า 8 เดือนตั้งแต่มีการระบาดของเมษายนก็แสดงว่าศูนย์วิจัย EIC มองว่าการระบาดรอบที่ 3 ประเทศไทยเนี่ยกินเวลานานถึง 8 เดือนเริ่มจากเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมแสดงว่านี่มาครึ่งทางนะครับมาครึ่งทางเท่านั้นเองจากมุมมองของ EIC โอ้โหเหนื่อยอย่างนี้เหนื่อยครับทีนี้จะมาดูว่าการบริโภคภาคเอกชนที่ชะลอตัวแล้วก็เสียหายหนักนั้นดีลูกคิดออกมาเป็นตัวเลขถึง 770,000 ล้านบาท เยอะมากนะครับ 770,000 ล้านบาทเท่ากับว่าการบริโภคเอกชนเนี่ยเสียหายคิดเป็น 4.8% ของ GDP ประเทศไทยไม่น้อยนะครับเกือบ 5% ปกติแล้วเนี่ย การส่งออกประเทศไทยมีมูลค่าประมาณ 65-70% ภาคการท่องเที่ยวประมาณ 15-20% มาเจอบริโภคของเอกชนเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 4.8-5% ที่ต้องเสียหายไป ถามว่าทำไมเสียหายเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมดูสิครับการบริโภคเอกชนความหมายนี่คือมันเป็นรวมๆแต่ถ้าตีในรายละเอียดและความหมายย่อยลงไปก็หมายความว่าการสั่งวัตถุดิบการผลิตสินค้าการเปิดให้บริการการทำธุรกิจของภาคเอกชน ทำไม่ได้ในช่วงนี้เพราะเจอมาตรการของการปิดล็อก 14 วันใส่เคอร์ฟิวเข้าไปอีกนะดังนั้นแล้วจังหวัดตอนนี้และส่วนใหญ่ที่เราใส่เคอร์ฟิวก็เจอมาตรการปิดล็อกเนี่ยคือฐานการผลิตของเศรษฐกิจที่เป็นหัวใจนะเป็นกล่องดวงใจของประเทศทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลฉะเชิงเทราชลบุรีนะฮะต่อเนื่องมาเนี่ยจนถึงอยุธยาซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมสวนอุตสาหกรรมเขตนิคมอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยนี่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเกิดจากล็อกดาวน์ด้วย ประชาชนเองไม่มี mood ไม่มีกำลังใจในการจะซื้อข้าวของเลยต่อให้คุณจะออนไลน์คุณจะลดราคากันแบบชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ภาคค้าปลีกก็เป็นเรื่องลำบากนะครับสิ่งต่อมาคือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจของประเทศสูงอย่างมากๆนะที่สำคัญต่อไปก็คือรายได้ของผู้ประกอบการภาคเอกชนนั้นไม่แน่นอนอีกต่อไปนะฮะจริงอยู่ครับมีบางส่วนหันไปใช้ธุรกรรมทางออนไลน์ถูกไหมครับโลกของไซเบอร์ไอทีมันเป็นตัวเข้ามาได้ชดเชยได้แต่ไม่สามารถทำได้เต็มที่จริงเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญต่อไปที่ศูนย์ EIC ก็มองคล้ายๆกับทุกสำนักก็คือว่ามันก็เหลือแต่ส่งออกเท่านั้นแหละครับนะฮะส่งออกนั้นปรากฏว่าทาง EIC ยังมองว่าตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับแต่ก็ต้องอย่านิ่งนอนใจแล้วก็อย่าไว้ใจ เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วครับว่านาทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการภาคส่งออกคืออะไรครับ โรงงานถูกปิด ต่อไปนี้โรงงานที่อยู่ในเขตที่เป็นของภาคนิคมอุตสาหกรรมจะถูกปิดมากขึ้นเนื่องจากว่าตรวจพบเจอเชิงรุกถูกไหมครับต่อมาครับแรงงานกลับบ้านไปเรียบร้อยหมดแล้วไอ้ขั้นจะเรียกกลับมาเป็นเรื่องที่ยากลำบากอีกเหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้การจะเกิดภาวะที่เรียกกันว่า supply disruption หรือการสะดุดหยุดลงของนะฮะ supply ต่างๆในประเทศไทยจึงเป็นตัวหนึ่งที่จะไปกระชากเรื่องของการเติบโตภาคส่งออกของไทย ท่องเที่ยวศูนย์ EIC มองยังไงท่องเที่ยวก็บอกว่าสำหรับ EIC มองการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยนะฮะก็ต้องหั่นตัวเลขลงอีกคือเดิมมองว่าจะมีต่างชาติเข้าไทย 400,000 คนปีนี้เป็นว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 300,000 คนเท่านั้นและตัวเลขเกินนี้ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ว่าอาจจะมีการปรับลดลงไปอีกซะด้วยซ้ำไปนะครับถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นอะไรเป็นตัวช่วยอะไรเป็นหมอนหนุนที่พอจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไปได้ไม่งั้นก็คงไม่เหลือแค่ 0.9 ถูกไหมฮะแสดงว่า 0.9 เนี่ยมันขยับได้นิดนึงเนี่ยสุดท้ายมันจะเหลือที่งบประมาณของภาครัฐนั่นแหละครับซึ่งศูนย์วิจัย EIC เขาก็ทำออกมาเป็นกรณีหลายกรณีให้เห็นนะฮะเอากรณีแบบเสมอตัวหรือฐานก่อนเนี่ยนะครับบอกว่ารัฐต้องพยุงเศรษฐกิจเพิ่มเติมฮะคือต้องใส่เงินอีก 150,000 ล้านบาท มาจากไหนล่ะก็ตั้งเป้ากู้ไปแล้ว 500,000 เพราะฉะนั้นต้องเอา 150,000 ล้านก็ 15,000 ล้านออกมาจาก 500,000 ล้านเอาออกมาให้ได้ครับเพื่อที่จะมากระตุ้นในการใช้จ่ายในปีนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่เอาออกมาแล้วเนี่ยยังต้องใส่มาตรการในการเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและมาตรการทางสาธารณสุขเข้าไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งที่พูดถึงแล้วตัวเลขนี่ใจหายหมดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ที่เหลืออยู่ไม่กี่ตัวและที่สำคัญก็คือว่าไอ้เรื่องของการที่จะทำให้ตัวเลขของการติดเชื้อของประเทศไทยรายวันนั้นเหลือเพียงแค่วันละ100 คนต้องรอถึงสิ้นพฤศจิกายนนะครับไม่ใช่ต้นเดือนนะครับสิ้นพฤศจิกายนนะฮะท่านผู้ชมครับ